นาฬิกา Limited Edition ที่มีจำนวน 1,962 เรือนจะมีความพิเศษอย่างไร เดี๋ยวไปดูกัน ถ้าคุณสามารถจินตนาการได้ คุณก็สามารถทำได้ สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano ครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดของนาฬิกาสุดพิเศษสำหรับเรือนนี้นะครับ ที่เป็น Limited Edition ผมอยากเชิญชวนครับ ให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับวิดีโอตอนนี้ก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงนาฬิกาแบรนด์หนึ่งที่บรรจุอยู่ในนี้นะครับ ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่มีฉายาและมีประวัติศาสตร์ตั้งแต่ในปี 1960 นะครับ ย้อนกลับไปในยุคนั้นมันเป็นการเดินทางระหว่างประเทศครับ จนมาถึงการบรรจบกันของเขตแดนที่ลึกลับนะครับ และมันจึงกำเนิดเป็นนาฬิกา Rado Captain Cook ฉายาของเขาคือ Over-Pole เป็นการทำกลไกแบบฟังก์ชัน World Timer นะครับ ถ้าพูดถึงแบรนด์ Rado นะครับ ในกล่องเนี่ยเราจะเห็นคำว่า Rado อันนี้ชัดเจนนะครับ จุดเริ่มต้นของเขาในปี 1917 ถ้านับจนถึงวันนี้เนี่ยก็เป็น100 ปีแล้วนะฮะ100 กว่าปีของเขานั้นออกรุ่นและโมเดลนั้นมากมายเลยนะครับ แต่ว่าภายใต้สโลแกนของเขานะครับ มันจะมีคำว่า functional และ emotional สองคำเนี่ยถ้าพูดถึงคำว่า functional นะครับเขาเป็น master of material วัสดุต่างๆที่เขาคิดค้นขึ้นมานั้นเป็นผู้นำโดยแท้จริงนะครับ และคำว่า emotional นั้นเขาใช้คำว่า feel it คุณต้องเป็นคนหนึ่งที่ได้สัมผัสนาฬิกาเรือนนั้นจริงๆนะครับ คุณจะค้นพบว่านาฬิกานั้นใส่ง่ายเบาสบาย และมีดีไซน์ที่สวยงามนั่นเองนะครับ เรามาพบกันนะครับกับนาฬิกาที่ผมจะ unbox ในกล่องนี้ ถ้าคำว่า limited edition นั้นย้อนกลับไปในปี 1962 นะครับ เป็นโมเดลรุ่นกัปตันคุกที่มันมีความพิเศษมากๆ และในปีนี้นะครับ 2022 ก็คือครบรอบ 60 ปี นาฬิกาเรือนหนึ่งที่ถูกบรรจุอยู่ในกล่องที่เป็นแบบทรงยาวแบบนี้ เราอาจจะไม่ค่อยเห็นกันมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการดีไซน์แพ็กเกจของเขานั้นเป็นกระเป๋าหนังแท้สีน้ำตาลด้วยนะครับ และในกล่องนี้นะครับเขาก็จะบรรจุนาฬิกาเรือนนี้อยู่ในรูปแบบของสายหนังอยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่ามีรายละเอียดของฟังก์ชันแบบไหน และก็ออปชันของเขานั้นให้อะไรมาด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมก็อยากจะ feel it กับนาฬิกาเรือนนี้ก่อน นาฬิกาเรือนหนึ่งที่มีขนาด 37 มิลลิเมตรเนื่องจากว่าในปี 2022 นั้นเขาทำ limited ออกมาสำหรับนาฬิกาหน้าปัดสีนี้เท่านั้นนะครับ ในนาฬิกาหนึ่งเรือนผมสัมผัสว่ามันมีทั้งหมด 5 สีที่ผมเห็นนะครับ สีดำ สีขาวบริสุทธิ์ สีเทาเย็น และสีพลาสมาแวววาว อีกสีหนึ่งก็คือน้ำตาลช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ ในรายละเอียดของนาฬิกาเรือนหนึ่งถ้าเราจะสัมผัสหรือ feel it เราจะต้องรู้ว่าฟังก์ชันนั้นเป็นอย่างไร และวัสดุเป็นอย่างไร ตลอดจนกลไกของเขาและก็สายของนาฬิกาเรือนนี้ว่ามีรายละเอียดที่แตกต่างไปจากนาฬิกาดั้งเดิมอย่างไรได้บ้างนะครับ นาฬิกาเรือนหนึ่งที่เราเห็นว่ามันมีหน้าปัดสีแวววาวแบบนี้นะครับ รายละเอียดของเขานั้นมีความพิเศษ สัมผัสจุดแรกก่อนนะครับ moving angle มันคือสมอที่เคลื่อนที่ได้นะครับ นาฬิกา Rado นั้นมีความชาญฉลาดอย่างหนึ่งครับ เขาทำให้สมอเนี่ยเป็นตัวแบ่งแยกของกลไกเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลไกไขลานเหมือนกับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ และเป็น automatic สำหรับรุ่นอื่นๆนะครับ เขาจะทำให้ moving angle นั้นเคลื่อนที่ได้นะครับ สมอนั้นหมุนไปตามแรงเหวี่ยงของข้อมือ อันนี้เป็นจุดแรกที่ผมเห็นนะครับ และกลไกของเขามีการสำรองพลังงาน หรือเรียกว่าขันเต็มรอบเดินได้ถึง 80 ชั่วโมงนะครับ แต่เรื่องกลไกนั้นยังไม่พอนะครับที่มันเป็นจุดเด่น มันมีการใช้ hairspring ที่เรียกว่า Nivachron นะครับ คือกันสนามแม่เหล็ก แต่ว่ากลไกของเขาในอดีตนั้น ยังไม่สามารถทำให้มันกันสนามแม่เหล็กได้นะครับ แต่ปัจจุบันนั้นในเทคโนโลยีของการผลิตทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับ ที่มีการแผ่รังสีหรือเรียกว่าแผ่สนามแม่เหล็กออกมา มันทำอันตรายกับนาฬิกาของเราทำให้เดินไม่เที่ยงตรงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น Nivachron อันนี้คือการป้องกันสนามแม่เหล็กอยู่ในกลไกของนาฬิกาเรือนนี้นั่นเองนะครับ ภายใต้ caliber ของเขาคือหมายเลข R862 นะครับหรือ Rado 862 นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเรารู้เรื่องกลไกที่มาพร้อมกับความแม่นยำกันสนามแม่เหล็กแล้วนะครับ เราก็ไปดูรายละเอียดบนหน้าปัดและตัวเรือนได้เลยนะครับ หน้าปัดของเขามองมุมไหนก็ทะลุเข้าไปเห็นหน้าปัดได้ กระจกของเขามันคือ sapphire นะครับ และก็เคลือบกันแสงสะท้อน 2 ด้าน แต่ว่าเขายังมีกระจก sapphire ที่อยู่ด้านหลังด้วยเช่นกันนี่ แสดงว่ากระจก sapphire ของเขาใช้ทั้งหน้าและหลัง แต่ว่าด้านหน้านั้นกระจก sapphire ของเขามีลักษณะโค้งรับแสงสะท้อนนะครับ แต่ว่าทำให้แสงนั้นถูกตัดออกไปจากการทำเคลือบนั่นเอง หน้าปัดของเขาที่คุณเห็นนะครับ มันเป็นสีเงิน แล้วก็ไล่ step ไปเป็นสีดำแบบโค้งเอียงเข้าด้านใน หรือพูดง่ายๆว่าหน้าปัดของเขานั้นมีความโค้ง หุบเข้าไปอยู่ด้านในนั่นเอง อันนี้เป็นแบบคลาสสิกสไตล์แบบสุดๆเลยนะครับ ตัวเรือนของเขานั้นเป็น stainless steel ขัดเงา มีความเงาแวววาวพร้อมกับฝาหลังก็ขัดเงาด้วยเช่นกันนะครับ และเมื่อคุณมองด้านข้าง ก็เห็นเป็นมะยม stainless steel และก็ขัดเงาแบบนี้นะครับ คือเรียกว่ามันให้สีสันให้แสงการสะท้อนที่แบบเงาวาวมากๆเลย นาฬิกาเรือนนี้เป็นฟังก์ชัน World Time นะครับ แต่ว่าในขอบของเขาจะต้องสลักเลเซอร์หมายเลขอาราบิก 1 ถึง 24 ไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ตัวเลขอาราบิกเนี่ยใช้ควบคู่กับชื่อเมืองในขอบที่สามารถหมุนได้ทั้ง 2 ด้านเป็นชื่อเมืองสำคัญสำคัญตามเวลา Time Zone วัสดุของการใช้ทำขอบของเขานั้นเป็นเซรามิกนะครับ เขาจะต้องมีขบวนการวิธีการสลักชื่อเมืองทั้งหมดด้วยเลเซอร์ และเคลือบด้วยแลกเกอร์นั่นเองนะครับ ในอดีตนั้นการทำนาฬิกาไม่ได้ทำโดยการเคลือบแลกเกอร์นะครับ แต่ว่าขอบของเขานั้นเป็น stainless steel แบบเกรดแข็ง และเราจะต้องเห็นวันที่ที่เป็นสีแดงด้วยนะครับ นาฬิกาโดยปกติแล้วจะไม่ทำวันที่ให้เป็นสีแดง แต่ว่ามันมีความหมายครับ เนื่องจากต้องการความโดดเด่น และเห็นให้ชัดสำหรับตัวเลขอาราบิกที่อยู่ในตำแหน่ง 3 นาฬิกานะครับ เขาใช้เป็นสีแดง แต่ถ้าเราหมุนไปรอบๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวเรือนของเขากว้างแค่ 37 มิลลิเมตรและมีรูปทรงสไตล์ที่เหมาะกับนักเดินทาง และสายหนังของเขาเป็นหนังแท้สีน้ำตาลนะครับ มีวิธีการเย็บแบบคลาสสิกนั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ buckle อันนี้ มันมาพร้อมกับสัญลักษณ์อยู่บนด้านนี้นะครับ เป็นสมอนั่นเอง แต่ว่าถ้าเราอยากจะทำให้นาฬิกาของเราเนี่ยมีรูปแบบที่แตกต่าง มันแอบมีเทคโนโลยีหรือวิธีการที่ทำให้เรานั้นถอดสายแบบนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เรียกว่า easy clip นั่นเองนะครับ สปริงประเภทนี้นะครับเป็นสปริงที่ถูกออกแบบมาในยุคใหม่ เพื่อให้เรานั้นถอดได้โดยง่ายนะครับ ถ้าผมต้องการถอด สายเส้นนี้ออกมานะครับ ใช้แค่มือเกี่ยวออกมาก็จะหลุดออกมาได้เลยนะครับ สปริงของเขาจะอยู่คู่กับสายเส้นนี้ ซึ่งเป็นสายสีน้ำตาลเป็นหนังแท้นะครับ เมื่อผมถอดสายเส้นนี้ออกมาได้แล้วนะครับ อันนี้คือตำแหน่งด้านบนนะ เดี๋ยวผมก็จะถอดตำแหน่งด้านล่างนะครับ มันก็จะแยกออกมาเป็นทั้งหมด 3 ส่วน ในกระเป๋า 1 ใบนั้น นอกจากมีนาฬิกา 1 เรือนพร้อมกับสายหนังนะครับ มันก็จะมีสายเหล็กเส้นนี้ซ่อนอยู่ด้านในนี้ แต่ว่าเราจะใส่อันนี้ยังไม่ได้นะครับ เราจะต้องมี end link หรือว่าข้อต่อคอด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใน option ของเขานั้นจำเป็นที่จะต้องมาพร้อมกัน แล้วก็ต้องใส่ให้มันง่ายด้วยนะครับ ถ้าเราได้สายเหล็กแล้วนะครับ สายเหล็กนั้นจะต้องมีข้อต่อคอนะครับ แล้วก็ข้อต่อคอของเขานั้น เขาทำให้ง่ายที่สุดและเท่าที่ผมเคยเจอออกแบบนาฬิกาให้ผู้คนนั้นใส่แบบง่ายๆทำได้ง่ายๆแค่นี้เอง แล้วก็ล็อกเข้าไปเลยนะครับ โดยการกำหนดว่าตำแหน่งที่เป็นสปริงนะครับ จะอยู่ตำแหน่งที่ 6 นาฬิกา หรือว่าตำแหน่งด้านล่างนั่นเองนะครับ ถ้าเราใส่มันได้แล้วนะครับ ผมจะทำมันภายในระยะเวลาที่สั้นไม่ถึง 1 นาทีนะ หลังจากผมได้นาฬิกามานี่มันก็จะแบบเปลี่ยน character โดยชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นสายหนังเดิม แล้วก็เปลี่ยนมาสู่สายที่เป็นเมล็ดข้าว ผมเรียกว่ามันเป็นลายเมล็ดข้าวนะครับ สายหนังเป็นหนังวัวและเป็น vintage style นะครับ แล้วก็สายโลหะนั้นเมื่อเปลี่ยนไปแล้วมันก็จะเป็นนาฬิกาประเภท casual หรือเรียกว่าใส่ให้มันแบบเป็นทางการ อันเนี้ยใช่เลยนะครับ เมื่อเราใส่สายเหล็กเข้าไปแล้วนะครับ ผมเริ่มเห็นบางอย่าง ผมมามองที่หน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้ ผมจะเห็นว่า เข็มของเขาเป็นสีโรเดียมครับ มัน match กับหน้าปัดของเขาและมันสอดด้วยพรายน้ำสีขาวนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น Super Luminova นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้าที่มืด มันจะสว่างเรืองแสงให้สีเขียวอ่อน และผมยังเห็นว่าตัวอักษรที่ถูกสลักชื่อเมืองทั้งหมดนั้นเป็นสีเงินนะครับ อันเนี้ยเป็นตัวอักษรที่เล็กแต่ว่าสลักด้วยระบบเลเซอร์นั่นเองนะครับ คือให้ความแม่นยำเที่ยงตรงและละเอียดสุดๆ ทั้งหมดของนาฬิกาที่ผมพูดนะครับ มันคือ Rado Captain Cook Over-Pole นั่นเองนะครับคำว่า Over-Pole เป็นเอกลักษณ์ของนาฬิการุ่นนี้ มีทั้งหมดคือ 1,962 เรือน และนาฬิการุ่นนี้มันสวมใส่ง่าย ถอดง่าย ระบบบานพับล็อกของเขาเรียกว่าเป็น Triple Lock นะครับ คือล็อก 3 ชั้น ฝาหลังของเขานั้นเป็นแบบ screw lock ทำแบบคลาสสิก และกลไกของเขาเสริมอีกนิดนึงว่า มันใช้ทับทิมทั้งหมด 17 เม็ดนะครับ หรือเรียกว่า 17 Jewel และหากท่านผู้ชมได้ตามหานาฬิการุ่นนี้จนเจอเหมือนกับที่ผมได้รับมานะครับ มันจะต้องสลักหมายเลข Limited Edition ด้วย ก่อนที่นาฬิกาจะมาถึงมือท่านผู้ชมนะครับ เขาถูกผ่านมาตรฐานการรับรองเรียกว่าระดับ 3-5 Code de Geneva นั่นเอง และนาฬิกาเรือนนี้มันกันน้ำได้ถึง 100 เมตร ใช้งานให้เหมาะสมให้ถูกต้องด้วยนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับที่คุณตามหามันได้มันเป็น Limited จะยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณพบเจอนาฬิกาเรือนนี้รับรองว่ามันคือสุดยอดของนาฬิกา มาพร้อมกับมูลค่า 79,500 บาท มันลงทุนได้ครับ และมันก็คุ้มค่าคุ้มราคาด้วยเช่นกัน และคุณสามารถติดต่อเข้าไปในช่องทางดังนี้นะครับ จะขึ้นด้านล่างให้ดูด้วยแบบนี้ ไปที่ www.rado.com และ direct เข้าไปอีกไปที่ Line Official นะครับ คือ @Rado Thailand และผมจะขึ้น QR Code ให้ท่านผู้ชมนั้นสแกนเข้าไปได้แบบง่ายเข้าไปอีก ถ้านาฬิกา Rado นั้นคุณจำมันได้ว่ามันเป็นระดับ Functional และ Emotional อยากให้คุณได้ไป Feel It กับนาฬิกา Rado ที่อยู่ในมือของผมนะครับ ตามหานาฬิกาเรือนนี้ให้ได้นะครับ รับรองว่าคุณจะได้สิทธิพิเศษมาพร้อมกับการรับประกัน 2 ปี ถ้าคุณต้องการนาฬิกาสักเรือนหนึ่งที่มันอยู่คู่กับคุณยาวนานนะครับ นาฬิกาที่เป็นฟังก์ชันไขลานแบบเรือนนี้นะครับ คือ Captain Cook Over-Pole นั้นเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ผมเห็นว่าเหมาะสมและลงทุนได้ แล้ว Rado นั้นจะมีนาฬิกาพิเศษแบบไหน มาให้ท่านผู้ชมนั้นได้สืบเสาะหาแล้วก็ตามไปเป็นเจ้าของต่อไปนั่นเองครับ พบกับผม Lek Mano ในตอนต่อไป